สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่มงคล Family นะคะ วันนี้พามาดูที่แม่น้ำชีนะคะ วันนี้พ่อควานพาน้องใหม่มาเลี้ยงที่นี่นะคะ อีกฟากหนึ่งเดินไปนะคะ ตอนนี้ก็กำลังมาเอาต้นไม้นะคะ ให้น้องไปทานเพราะไม่มีหญ้านะคะ น่าจะลงตรงนี้ นี่เป็นทางลง ไปหาน้องใหม่นะคะ ไปช่วยแบกต้นไม้มาก่อน ไปได้ไหมเนาะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ น่าจะฝนตก โอ้ยน่าจะลื่นมาก ตอนนี้เราเดินมาถึงข้างล่างแล้วนะคะพ่อควานก็เอาต้นไม้ออกมาให้ส่วนหนึ่งแล้วจะเดินไปได้ไหม น้ำก็เริ่มมาแล้ว ต้องกระโดดเหรอ ตรงนี้เป็นหิน นี่เป็นข้างล่างของแม่น้ำชีนะคะ พ่อกระโดดเหรอ เพราะมันลึกไหมอะ
ไม่ลึกหรอก
ลึกไหม
ไม่ลึกมั้ง
จริงเหรอ
ไหนลองโยนหินเข้าไป
อุ้ยน่ากลัวนะ
ลองโยนหินเข้าไปดิ หนึ่งสองสาม
ลึก ไปยังไง ฮะ จีนานาเหรอ แม่นบ่อยู่
ทำไมกูโยนก้อนหินไปแล้วมันลึกวะ
ดูทรงลึกนะ โอ้ย น่ากลัว
เดี๋ยวกูลองโยนดูว่ามันจะลึกไหม หนึ่งสองสาม
เออ ข้ามน้ำไป
ไปยัง
ไป
เดี๋ยวนะเนี่ย